วัดหนังหรือวัดวิจิตรการนิมิตร ฝั่งตรงข้ามตลาดนัดวัดหนัง พาทุกคนเดินไปตลาดน้ำคลองบางหลวง แล้วก็กะว่าจะเลยไปถึงวัดหลวงพ่อสด แต่ว่าไปแวะพักคลองบางหลวงก่อน อันนี้มีโรงเรียนด้วยนะ โรงเรียนวัดหนัง เนี่ยตรงอย่างเดียวผ่านวัดบางแวก แล้วก็ วัดคูหาสวรรค์ติดกับตลาดน้ำคลองบางหลวง บ้านหลังนี้อยู่ริมน้ำทำใหม่สบายเลย พาย้อนกลับทางเดิมเนี่ย วิทยาลัยพาณิชยการธนบุรี วัดนก แล้วก็ทะลุเข้าวัดบางเวก ข้างหน้าคือศาลกรมหลวงชุมพรที่พี่เพนเคยพาไหว้แล้ว แล้วก็ทะลุออกประตูวัดประตูนี้ ก็หักมุมตรงเนี้ยหน่อยเดียว นอกนั้นก็คือตรงตลอด เนี่ย แค่ที่เห็นโค้งข้างหน้า หักมุมตรงนี้อีกนิดนึง แต่จริงๆก็ถือว่าทางตรงนะ เพราะว่ามันไม่มีเส้นทางอื่น คราวนี้ก็ตรงยาวจนถึงวัดคูหาสวรรค์ตลาดน้ำคลองบางหลวง เนี่ย ตรงนี้รถยนต์วิ่งได้แล้ว รถยนต์ที่เขาเข้ามาเส้นตรงนี้ได้เขาต้องเข้าตั้งแต่ซอยเพชรเกษมยี่สิบแปด เพชรเกษมยี่สิบ หรือว่า ถนนราชพฤกษ์ซอยวัดคูหาสวรรค์ บ่อเต่า ใต้ศาลา วัดคูหาสวรรค์ ห่างจากวัดบางแวกประมาณสองร้อยเมตร จากวัดหนังมาประมาณสามร้อยเมตรสามร้อยห้าสิบเมตรอะแล้วก็อยู่ข้างวัดเนี่ยก็ตลาดคลองบางหลวงแต่เป็นด้านหลัง เป็นจะไปด้านหน้า เอารถมาจอดที่นี่ได้นะใครเอารถมาเข้าทางซอยเพชรเกษมยี่สิบแปด ซอยถนนราชพฤกษ์ก็เข้าได้ ซอยวัดทองศาลางามตรงข้ามวัดนวลนรดิศก็เข้าได้ใบเสมาสองใบเลยอะเดี๋ยวนี้ตลาดคลองบางหลวงนักท่องเที่ยวเยอะทุกวันไม่เว้นวันธรรมดานะคะลาเต้เย็นบ้านศิลปิน หาที่ชาร์จแบตคนเยอะทุกวันค่ะเดี๋ยวนี้มาได้ทุกวันเลยนะคะ มุมนี้ทำใหม่เนี่ย เอาขันมาตอกเขียนเป็นตัวหนังสือเป็นคอก ลมลื่นทั้งวันเลยดีดีอุ้ยมีมะม่วงด้วยอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมมะม่วงเต็มเลย ไม่มีช้อนเลยอะลูก เติมพริกกับน้ำส้มพอดีเลย อร่อยเลย แล้วเขาให้เครื่องเยอะมากเลยนะ แต่ว่า ตินิดนึงเส้นน้อยไปหน่อย แต่เรากินไม่เยอะไม่เป็นไร สำหรับคนกินเยอะเส้นน้อยไปหน่อยแต่เครื่องอะเยอะ หมูเยอะ ตับเห็นไหม ร้านอ๋อยคลองบางหลวงนะคะ ปกติจะกินต้มยำ ต้มยำเขาอร่อยมาก วันนี้ลองกินน้ำตก ราดหน้าก็อร่อย แล้วก็อาหารตามสั่ง เคยกินแกงส้มชะอมกุ้งก็อร่อย ผัดกะเพราก็อร่อยใช้ได้ค่ะร้านนี้ อร่อยมากเยี่ยมเลย ว้าว วัดกำแพงบางจากติดกับตลาดน้ำเลยนะคะ พามาชมซ้ำ อันนี้คือวัดกำแพงบางจากนะ แล้วก็ ที่เห็นกำแพงสีขาวข้างหน้าก็คือวัดทองศาลางาม ที่เพนพาไปชมแล้ว จากหน้าวัดทองศาลางามไปถึงถนนเพชรเกษมประมาณสามร้อยเมตร ถึงถนนเพชรเกษมแล้วค่ะ แล้วก็เดินลอดถนนเพชรเกษมไป ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดนวลนรดิศ แล้วก็เดินอีกประมาณสองร้อยเมตรก็ถึงวัดปากน้ำภาษีเจริญ ตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าบางไผ่ เนี่ยมาเที่ยวตลาดน้ำคลองบางหลวงลงที่สถานีนี้ก็ได้เดินเข้าไปสามร้อยเมตรเอง เดินลอดถนนเพชรเกษมไปอีกสองร้อยเมตร ถึงวัดปากน้ำภาษีเจริญผ่านวัดนวลนรดิศ วัดนวลนรดิศซอยตรงข้ามกับซอยวัดทองเลยนะคะ ซอยวัดทองศาลางามเพชรเกษมยี่สิบแต่วัดนวลนรดิศไม่รู้ซอยที่เท่าไหร่อ่ะ ซอยแรกริมสะพานเลยอ่ะ เนี่ยเดินไปประมาณ เออเนี่ยที่เห็นข้างหน้ากำแพงสีน้ำตาลนั่นก็คือวัดนวลนรดิศแล้วแต่เข้าทางนี้ไม่ได้ต้องไปอ้อม ก็ประมาณร้อยเมตรอ่ะเข้าเข้าประตูวัดได้แล้วก็เดินไปอีกร้อยเมตรก็วัดปากน้ำภาษีเจริญ วัดปากน้ำภาษีเจริญอ่ะ มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ก็เอาเข้ามาจอดฝั่งนี้ได้นะแล้วก็เดินข้ามสะพานไป มีที่จอดรถจอดได้เยอะอยู่พี่เพน ว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบคันได้เลยแหละ แต่ว่าวันนี้พี่เพนมารอบสองเพราะว่าจะเดินริมริมแม่น้ำริมไอคลองภาษีเจริญอะไปจนถึงเนี่ย วัดนวลนรดิศ ไปจนถึง สถานีรถไฟฟ้าบางหว่า เดี๋ยวจะลองเดินไป แล้วก็กลับรถไฟฟ้าวันนี้ไม่เดินกลับ รอบที่แล้วอ่ะเดินมาถึงวัดปากน้ำภาษีเจริญแล้วก็เดินกลับนะ เดินเดินกลับไปออกทางโรงพยาบาลพญาไทสามมารอบที่แล้วอ่ะ เนี่ยมีโรงเรียนสามโรงอ่ะ วัดนวลนรดิศมีสองโรงแล้วก็อันนี้โรงเรียนเด็กเล็ก โรงเรียนอะไร สภาคมศึกษา นี่ดู ไม่น่ากลัวเลยซอยนี้นักเรียนทั้งนั้นเด็กเยอะ อันนี้อันนี้อาคารทำใหม่หรือว่า
ทำใหม่นะทำไม่เสร็จ
คือทำใหม่เลยหรือว่าซ่อม
ช่างมันทิ้งงาน ทำใหม่เลยทุบของเก่าออกแล้วก็ทำใหม่
อ๋อ เดินออกกำลังกายมาดูโรงเรียนนายกประยุทธ์ โรงเรียนใหญ่เลยนะเนี่ย วัดนวลนรดิศ มีศูนย์ท้องฟ้าจำลองด้วย วัดนวลนรดิศค่ะ เดินมาจาก อะไรจรัญสิบสามวัดหนัง วัดบางแวก ตลาดน้ำคลองบางหลวง วัดทองวัดอะไรกำแพงบางจาก วัดทองศาลางาม แล้วก็ลอดสะพานถนนเพชรเกษมอ่ะ มาออกโรงเรียนนายกวัดนวลนรดิศ ด้านหลัง ศาลานี้ติดแม่น้ำเลย น่าจะภาษีเจริญ ที่เห็นด้านหน้าคือรถไฟฟ้าแล้วก็ถนนเพชรเกษม อ่ะ ไม่มีอะไรให้กิน ถ่ายได้แค่นี้นะคะเขาล็อกประตูรั้วแล้ว หน้าบันแปลกเนอะ ติดกับวัดฝั่งนี้ก็โรงเรียนอีกอะ โรงเรียนเยอะมากสามโรงติดกันเลย เนี่ยค่ะพี่เพนบอกว่ามีโรงเรียนข้างวัดอ่ะ ก็คือโรงเรียนเดียวกันวัดนวลนรดิศเขาขยายมาอยู่ตรงนี้ด้วย โรงเรียนใหญ่มาก สองส่วนเลย อยู่ ด้านหน้าวัดฝั่งนู้น มีโรงนึง แล้วก็หน้าวัดฝั่งนี้อีกโรงนึง แล้วนี่พี่เพนพี่เพนเดินผ่านโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนอยู่ตรงนี้นะ แล้วฝั่งคลองฝั่งโน้นน่ะคือวัดประดู่ฉิมพีเฮ้ย วัดประดู่ในทรงธรรมหรือวัดประดู่ฉิมพีไม่รู้ เนี่ย โรงเรียนนี้นะ นี่อะไรศาลเจ้าพ่อไฟ ศาลเจ้าพ่อไฟเพิ่งเคยได้ยิน แล้วตรงนี้วัดหลวงพ่อสด ติดกันเลย เพิ่งรู้นะเนี่ย นี่ศาลเจ้าพ่อไฟ นะ มีสะพานข้ามตรงนี้ โอ้ ดีอ่ะ เนี่ยใครมาเที่ยววัดหลวงพ่อสดนะก็เดินผ่านวัดนวลนรดิศ ไป วัดทองศาลางามลอดลอดเพชรเกษมไปวัดทองศาลางาม แล้วก็ วัดกำแพงบางจากก็ไปเที่ยวคลองบางหลวงได้อ่ะ ดูดิ โอ้ยมันอยู่ใกล้นิดเดียวแล้วเวลาเราขับรถเนอะรู้สึกมันอ้อมมากเลยนะ แต่ปรากฏว่าพอเราเดินจากบ้านนะมันใกล้นิดเดียวเลย งงเลย ดีอ่ะ อืม อันโน้นน่าจะเป็น คลองบางกอกใหญ่และอันนี้คลองภาษีเจริญ คลองที่ผ่านวัด นวลนรดิศน่าจะเป็นคลองบางกอกใหญ่ พี่เพนเพิ่งพามาเที่ยวมาถึงแค่ทางเข้าพอแล้วก็ย้อนกลับทางเดิมเพราะว่าถ้าไปทางตลาดพลูก็เดินไกลอ่ะถ้าไปทางนี้จะใกล้กว่า จะใกล้ไอ้อะไรอ่ะ รถไฟฟ้า สถานีบางไผ่ แต่ว่าเดินกลับบ้านก็ได้เพราะว่าบางไผ่ท่าพระแล้วก็จรัญสิบสามมันก็ใกล้กันนิดเดียว มีกาแฟแล้วก็มีเรือ พาเที่ยวด้วย แล้วก็มีร้าน ให้นั่งเนี่ยมีกาแฟอะไรต่ออะไร เหมยลี่ ข้างๆวัด เดินมาจากสะพานนั้นหน่อยนะตรงนี้เป็นสำนักระบายน้ำ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็มีสะพานอีกสะพานแล้วก็นี่มีป้าย ผัดไทยอาหารไทยต้มยำ ยำวุ้นเส้น โอ้ย ไม่รู้ว่าจะไปออกวัดนวลน่าจะออกได้นะเพราะว่ามันขนานถนนที่เพนเดินเมื่อกี้ ที่ผ่านหน้าวัดหน้าโรงเรียนมันขนานกับคลองนี้ เดี๋ยวลองเดินไปดู เป็นท่าเรือประตูน้ำภาษีเจริญ แล้วก็ยังไปได้อีกเนาะ แล้วก็เนี่ยทางนี้ก็กลับไปวัดนวลนรดิศ แต่พี่เพนจะเดินไปอีก รถก็เข้ามาได้นะคะมีหมู่บ้านเนี่ยอยู่ริมคลองเลย บรรยากาศดีรถจอดได้รถเข้าถึงดีอ่ะตรงนี้ นี่ยังเดินไปได้อีก น่าจะไปทะลุถนนอะไรอะ ถนนราชพฤกษ์อะราชพฤกษ์ที่จะไปต่อกัลปพฤกษ์ได้เลยเนี่ย แล้วก็ไปวัดอ่างแก้ว วัดโคนอน เพราะฝั่งนี้มันเป็นเพชรเกษมไง ยังไปอีกไกลมากเลยค่ะ คนก็เดินออกกำลังกายกันเยอะเลย แล้วข้างหน้าน่าจะนั่นแหละ ถนนที่เพนว่าถนนราชพฤกษ์ แล้วก็สะพานนี้ไม่แน่ใจว่าสะพานอะไรแต่ข้างหน้าไปอีก แต่ว่าเดี๋ยวพี่เพนจะกลับทางนี้ละ ทางข้ามสะพานตรงนี้ละมาทะลุออกโรงพยาบาลพญาไทสาม ไกลเลยอ่ะ โอ้ยังมีคนนั่งทำกิจกรรมอยู่เลยอ่ะ ตลาดคลองบางหลวงคนยังเพียบ หกโมงเย็นนะเนี่ย พี่เพนเดินกลับทางเดิม ร้านอาหารก็ยังเปิดเนี่ย คนนั่งทานอาหารริมน้ำกัน ศิลปินก็ยังเปิด พี่เพนเดินมาจากคลองบางหลวงผ่านวัด อันนี้วัดคูหาสวรรค์ใช่ไหม ทางนี้คือเดินประจำ แล้วก็วัดโบสถ์ประตูแค่ประตู อีกด้านตรงข้ามกับที่มีแมวเนอะ แล้วก็เดี๋ยวจะผ่านโรงเรียนเปี่ยม คือตรงอย่างเดียว แล้วก็ไปเจอวัดบางแวกที่ไปไหว้กรมหลวงชุมพรอ่ะ แล้วก็วัดหนังวัดวิจิตรการนิมิตร แล้วก็เข้าเส้นจรัญสิบสามถึงบ้าน จากตรงนี้ถึงบ้าน ประมาณครึ่งกิโลเนี่ยโรงเรียนเปี่ยม ประมาณครึ่งกิโล ทางนี้ตรงแนวเลยจากเส้นจรัญสิบสามอ่ะ ไม่ต้องเลี้ยวแทบไม่ต้องเลี้ยวเลยอ่ะ มีตรงมีหักมุมตรงวัดบางแวกหน่อยเดียว แค่อ้อมกำแพงวัดตรงนี้หน่อยเดียว จริงๆทะลุวัดเข้าไปเลยก็ได้ทะลุวัดแล้วก็ตรง ข้ามสะพานไปวัดหนังได้เลย แต่ว่ามันมืดเลยอ๋อยังไม่ปิดประตูวัดยังไม่ปิด ทะลุวัดเลย ไม่งั้นก็ต้องเดินอ้อมอย่างเงี้ยถ้าประตูถ้าประตูปิดแล้ว แล้วก็ไปออก ประตูที่ข้ามสะพาน สรุปก็คือเหมือนตรงอย่างเดียว วัดบางแวก เขาจะมีเทศมหาชาติไง วันที่เท่าไหร่นะสิบเก้ายี่สิบใช่ไหม สิบเก้ายี่สิบเดือนนี้มีเทศมหาชาติ เนี่ยแล้วก็ตรงข้ามสะพานไปก็ วัดหนังที่อยู่ถนนจรัญสิบสามอ่ะ เดี๋ยวส่องให้ดู อันโน้นวัดนก แล้วก็ตึกสูงๆโรงเรียนวิทยาลัยพาณิชยการธนบุรี ทางโน้นเพื่อนก็เดินหมดแล้วเนาะ ทางนี้ตรงบ้านที่สุด ที่เห็นยอดแหลมๆข้างหน้าก็คือวัดหนังวัดวิจิตรการนิมิตร แล้วก็เลี้ยวขวากลับบ้าน เลี้ยวขวาก็คือไปออกปากซอยจรัญสนิทวงศ์ถนนจรัญสนิทวงศ์ แต่พี่เพนไม่ถึงปากซอย ถึงถึงแล้ววัดวิจิตร วัดหนังวัดวิจิตรการนิมิตร พี่เพนเดินออกจากบ้านสี่โมง ยี่สิบ แล้วก็ ไปจนถึงอะไรนะ วัดปากน้ำภาษีเจริญวัดนวลนรดิศวัดปากน้ำภาษีเจริญแล้วก็กลับมาถึงบ้านเนี่ย ประมาณยังไม่ทุ่มเลยเนี่ยหกโมงครึ่ง ก็ประมาณสองชั่วโมงเดิน เดินสองชั่วโมง เขาบอกว่าเดินต้องครึ่งชั่วโมงขึ้นไป หลังจากครึ่งชั่วโมงอ่ะ ถึงจะดึงไขมันในร่างกายออกมาใช้ วัดวิจิตรก็สวยนะคะลืมส่องให้ดู วัดวิจิตรการนิมิตร ฝั่งนี้เป็นเมน นี่ศาลา สวย แล้วก็ตรงนี้ก็มีตลาด เคยแต่ว่าวันนี้ไม่มีมีพรุ่งนี้ มีอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ ตลาดวัดหนัง แล้วพี่เพนก็เลี้ยว เลี้ยวขวาไปฝั่งถนนจรัญถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปราชพฤกษ์ เส้นจรัญสิบสามนี่สามารถไปได้ถึงถนนกาญจนาภิเษกเลยนะหน้าเดอะมอลล์บางแค ถนนที่ว่าไปสุพรรณไปเดอะมอลล์บางแค อันนี้ก็จะข้ามคลอง นี่มีแผนข้ามคลองบางหลวงมาแล้วนะ ฝั่งฝั่งวัดหนังอ่ะเขาเรียกเขตภาษีเจริญ แต่พอข้ามคลองมาฝั่งนี้จะเป็นเขตบางกอกใหญ่ โอเคค่ะ จบทริปออกกำลังกายวันนี้เรียบร้อย เนี่ยแล้วข้างหน้าก็วัดโรงเรียนวัดนวลนรดิศอีก ตรงหัวมุมข้างหน้าหลังคาเตี้ยๆก็คือศาลเจ้าพ่อไฟ แล้วก็วันนี้พี่เพ็ญจะเข้าทางนี้ วัดปากน้ำเนี่ย มีสะพานข้ามไปสองอันเลยนะแต่ว่า พี่เพ็ญจะเดินไป ริมคลองไปเรื่อยๆไปจนถึง สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บางหว่า เฮ้ยไม่ใช่บางหว่า บางหว่าเป็นทั้ง บี ที เอส แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที ย้อนกลับทางเดิม คือ คือชอบทางเดินไอทางเดินริมคลองภาษีเจริญมากก็เลยอยากจะมาเดินใหม่ เรือกทมสองสี่หก แปดสิบลำเนี่ย ไม่ได้ใช้เลยอ่ะเสียดายเนี่ย พี่เพนมารอบที่แล้วก็จอดอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่เป็นเวลาเร่งด่วนเลิกงานน่าจะเอามาใช้ใช่ไหม คล้ายๆกับเรือที่คลองผดุงกรุงเกษมอ่ะแล้วนี่คลองภาษีเจริญเนี่ยไม่ได้ใช้เลยจอดนิ่งๆเลย รอบที่แล้วก็มาถึงบ้านหลังใหญ่แล้วก็กลับทางนี้ แต่รอบนี้จะไปต่อ จะไปต่อจนถึงบางหว่านู่นน่ะ สะพานข้างหน้านี้พี่เพนก็เคยขับรถผ่านแล้ว มันมาจากซอยเพชรเกษม เท่าไหร่อ่ะยี่สิบสาม ไม่แน่ใจนะ ยี่สิบเก้า จำไม่ได้อ่ะที่มันทะลุออกเยื้องๆกับซอยเพชรเกษมยี่สิบแปด ตรงนี้มีภาพจิตรกรรมฝาผนังด้วย เป็นวัดเป็นรูปวัด มีถนนสองฟากคลองภาษีเจริญเลยนะ น่ามาวิ่งออกกำลังกายมาก ด้านหน้าที่รถไฟฟ้าผ่านเห็นไหมคะ ถึงถนนราชพฤกษ์แล้ว เฮ้ยหรือว่า หรือว่าเฉพาะรถไฟฟ้าเอ้ยน่าจะเฉพาะรถไฟฟ้ามากกว่า ราชพฤกษ์น่าจะไปอีก สรุปคือถนนราชพฤกษ์ค่ะที่รถไฟฟ้าผ่านเมื่อกี้ พี่เพนมาถึงบางหว่าแล้วเนี่ย เรา เอ็ม เราต้องไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที กลับบ้านใช่ไหมเราต้องลอดไปก่อน อุ้ยมีจิตรกรรมฝาผนังด้วย สุภาลัยอ๋อ หมู่บ้านสุภาลัยเขียนว่า แล้วก็มี สะพานเดินสกายวอล์กไปจนถึง ถึงไหนไม่รู้เดี๋ยวต้องลองเดินไป น่าจะถึงสถานีรถไฟฟ้า ฝั่งนี้เขาเขียนว่าไปเทิดไทยค่ะ แล้วก็พี่เพนจะให้ดูเนี่ยเอาจักรยานมาจอดตรงนี้ได้ บนสกายวอล์กนะเนี่ย แล้วทางนี้ไปสถานีบางหว่า ให้ดูข้างสถานีบางหว่ามีคนเลี้ยงวัวเป็นฝูงเลย สามหกเจ็ดแปดตัว ดูดิ แล้วนี่สถานีอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้พี่เพนเดินมาจากสกายวอล์กตรงนี้ค่ะ แล้วเข้ามาในสถานี บี ที เอส บางหว่า แล้วก็กำลังจะขึ้น เอ็ม อาร์ ที สถานีบางหว่า